ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อีกคลิปหนึ่งนะคะ คือคลิปนี้ก็จะพูดถึงการหาค่าอินทิกรัลตัวนี้นะคะ ตามรูปนี้เลยนะ โจทย์ก็ ให้มาว่า นะคะ โจทย์บอกว่าหาค่าอินทิกรัลของ ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ คือฟังก์ชันของเราก็คือ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ บน g เมื่อ g ของเราก็คือทรงตันที่ปิดล้อมด้วยทรงพาราโบลาหน้าตาแบบนี้นะคะไอตัวเนี้ยเราเขียนมันก็คือพาราโบลาคว่ำนะคะทรงพาราโบลาคว่ำมันก็คือสีม่วงที่ครูเขียนเนี้ยนะคะ เป็นกราฟสีม่วงนะคะ จะตัดจุดยอดอยู่ที่จุด0 0 10นะคะ x เป็น0 y เป็น0แล้วแต่ว่า z เป็น10นะคะ ส่วนด้านล่างก็เป็นสีเขียวๆฟ้าๆเนี่ยนะคะ มันก็คือ z เท่ากับ square ไอเท่ากับ2บวก x กำลัง2บวก y กำลัง2นะคะ ลักษณะนี้คือกราฟของ พาราโบลอยด์นะคะหรือว่าทรงพาราโบลานะคะเขาก็ให้มาแบบนี้ให้หาค่าอินทิกรัลตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเวลาเรา projection ลงมานะ อันนี้เราต้องหารอยตัดของผิวนะคะ ว่าผิวเนี่ยตัดกันเนี่ยได้รูปอะไรนะคะ รอยตัดจะเป็นรูปอะไรนะคะ เพราะฉะนั้น เราจึงเน้นในบทแรกๆนะคะว่า เราจะต้องเป็นยังไงนะ เราจะต้องหา รอยตัดให้เป็นนะคะ รอยตัดให้เป็นคราวนี้ เพราะรอยตัดมันตรงดีเนาะไอ้รูปปูเนี่ย ไอ้เงี้ยไม่เป็นไรค่ะ มันตรงแล้วกันเสร็จแล้วเวลาหารอยตัดนะคะ อันนี้ครูบอกว่าหารอยตัด รอยตัดของผิว นะคะ อันแรกก็คือผิวแรกคือ z เท่ากับ10ลบด้วย x กำลังสองลบ y กำลังสองและ z เท่ากับ2บวก x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะคืออะไรคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เนื่องจากว่า z เขาเท่ากันเราก็จับเท่ากันนะคะ สมการเราก็จะเป็น ลบ x กำลังสองลบ y กำลังสองใช่ไหม เราเท่ากับ2บวก x กำลังสองบวก y กำลังสอง แล้วก็จัดรูปสมการนะคะ จัดรูปสมการใหม่ ก็เป็น10ลบ2นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เราเอาไอ้เนี่ยไอ้ชุดเนี้ยบวกเข้าทั้งสองข้างของสมการนะคะ หรือบางคนก็บอกว่าย้ายข้างไป นะคะ เราก็จะได้เป็น2บวกกับ 2y กำลังสอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็น8ใช่ไหม2x กำลังสองบวก 2y กำลังสอง แบบนี้ เพราะฉะนั้นแสดงว่า รอยตัดที่ได้จะเป็นวงกลม นะคะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิด แล้วก็มีรัศมี2หน่วย นะคะ เราหารอยตัดแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้รอยตัดไอ้ตัวแดงๆที่ครูวาดเนี่ย ซึ่งค่อนข้างจะเหมือนจะสวยเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นวงกลม นะคะนี่วาดวงกลมใช้สีนี้แล้วกันนะ วงกลมนะคะ วงกลมรัศมี2หน่วย ก็เป็น สมการก็เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ4นะคะ ข้อนี้เราจะต้องใช้พิกัดทรงกระบอก นะคะ เพราะว่ามันไม่มีทรงกลมเลยในนี้ นะคะ เราต้องใช้พิกัดทรงกระบอกในการหาค่าอินทิกรัลนะคะ โจทย์บอกไหม ไม่บอกนะคะ โจทย์ไม่บอกว่าให้หาอะไร นะคะ ไม่หาอะไรเราก็ต้องหาทรงกระบอกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เหมาะที่จะใช้ทรงกระบอก ถ้าไปใช้พิกัดฉากก็ งานเข้านะ ยุ่ง นะคะ พิกัดทรงกลมก็ไม่ได้ ได้อยู่แต่มันจะยาก ค่อนข้างยากมากด้วยนะคะ ไม่ต้องไปพูดถึงเอาทรงกระบอกง่ายที่สุดละนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะหาขอบเขตนะ ขอบเขตของ z นะคะ ขอบเขตของ z เนี่ย เวลาเราหาขอบเขตเราดูว่า สมมติว่าเราวางวัตถุไว้ตรงนี้ เราเลื่อนวัตถุของเราขึ้นไปข้างบน เราเจอสีม่วงใช่ไหมคะ ลงมาข้างล่างเจอสีเขียวๆเนี่ยนะคะ เจอสีเขียว นะคะ z จะเป็นอันนี้นะคะ z เป็นข้างบน นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้เจ้า ขอบเขตของ z นะ ขอบบนก็คือสีม่วงใช่ไหม10ลบด้วย x กำลังสองลบ y กำลังสอง ขอบล่างก็คือ2บวก x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ อันนี้ มันหน้าตาแบบนี้ แต่อันนี้คือในระบบพิกัดฉากนะคะ อันนี้พิกัดฉาก เราจะเป็นแบบนี้ คราวนี้พิกัดทรงกระบอกนะคะ ในพิกัดทรงกระบอกเนี่ยไอ้เจ้า x กำลังสองบวก y กำลังสองเราจะคือ r กำลังสอง นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จัดรูปใหม่ นะคะ ครูจะได้ z ของครูก็เป็นอย่างนี้เป็น10ลบด้วย x กำลังสองบวก y กำลังสองนะ น่าจะตามทันนะ อันนี้ก็จะเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองนี่แหละนะคะ เป็นอย่างนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ แทนค่าลงไปนะคะ ก็คือเป็น2บวก r กำลังสองนะคะ แล้วก็เป็น z 10ลบ r กำลังสอง อันนี้คือขอบเขตของ z ในพิกัด ทรงกระบอก จัดทรงกระบอกนะคะ เสร็จแล้ว เราจะหา พิกัดทรงกระบอกก็ต้องหาขอบเขตของ r กับเซตาใช่ไหม เนื่องจาก projection ลงมาเป็นวงกลมนะคะ เป็นวงกลมรัศมี2หน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอบเขตของ r นะคะ ขอบเขตของ r ก็คือ0ถึง2ขอบเขตของเซตาก็เต็มวงกลมพอดี ก็0ถึง2พาย โอเคไหม นะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าหาขอบเขตของอะไรนะไปหาอินทิกรัลของไอ้ตัวนี้โอเคนะคะ โจทย์บอกอันนี้เราก็นั้นก็บอกว่า ดังนั้น นะคะค่าอินทิกรัลตัวนี้เขาให้มาบน g square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง dv นะคะ แปลงออกมาแปลงเดี๋ยวครูเขียนตรงไหนเขียนตรงนี้ก็ได้เนาะ แปลงออกมาก่อนนะ อันนี้ก็คือไอ้เจ้า square root อันเนี้ยเนี่ยไอ้ square root ตรงเนี้ยนะคะ มันก็คือ square root r กำลังสองส่วน dv เราก็คือ r dz dr d theta นะคะแล้วก็แทนค่าลงไป z ของเราเมื่อกี้คือ2บวก r กำลังสอง ถึง10ลบ r กำลังสอง ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น0ถึง2 0ถึง2พายนะคะครูขอขยับมาด้านนี้อีกนะครูเขียนไม่พอ นะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้เราจะต้อง integrate เทียบ z นะคะ integrate เทียบ z ทั้งหมดนี่แหละเนี่ยอย่างเงี้ย integrate เทียบ z integrate ตรงนี้ก่อน แต่ไอ้เจ้าตรงนี้เขาจะเป็นค่าคงตัว นะคะ ไอ้เจ้าที่ครูวงไว้นี่ก็คือ r กำลังสองใช่ไหม โอเค ก็จะแทนค่าแล้วนะ เดี๋ยวเพิ่ง integrate นะ จัดรูปก่อนนะ r กำลังสอง dz dr d theta นะคะ เป็น2บวก r กำลังสอง10ลบ r กำลังสอง0ถึง2แล้วก็0ถึง2พาย integrate ได้แล้วนะ ตอนนี้นะ2พายนะคะ เดี๋ยวครู ลากขึ้นไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น r กำลังสอง z แล้วก็แทนค่าจาก2บวก r กำลังสองถึง10ลบ r กำลังสอง dr d theta นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เป็นอะไรคะ อันนี้ก็จะได้0 2 r กำลังสองแทนค่า z ลงไป แทนขอบเขตบนลงไปนะคะ ลบด้วยขอบเขตล่าง อย่าลืมวงเล็บนะ ก็เป็น dr d theta ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น0 2พาย อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ถอดวงเล็บออกนะ โอเคไหม เข้าใจนะ นะคะ เสร็จแล้วก็จัดรูปในตัวในวงเล็บก่อน เดี๋ยวค่อยคูณเข้าไปนะ ก็จะเป็น8ลบ2 r กำลังสองใช่ไหม ไอตัวเนี้ยมันได้ลบ2 r กำลังสองไอตัวนี้ลบกัน ก็ได้8 0 2พายดูมันจะยากใช่ไหม เราก็เอา r กำลังสองคูณเข้าไป อันนี้กระจายคูณเข้าไปอย่างนี้ นะโอเคนะ8 r กำลังสองลบ2 r กำลังสี่ dr d เซตา นะคะ ได้อะไรต่อ อันนี้ก็เป็น 8r กำลังสามส่วนสามลบ 2r กำลังห้าส่วนห้าแทนค่าศูนย์ถึงสอง โอเค ตาม step นะคะ เสร็จแล้วก็แทนค่าสองลงไป อันนี้ก็เป็นแปดครูเขียนสองกำลังสามดีกว่านะ มันจะได้ไปด้วยกัน อันนี้ก็ สองกำลังสามเหมือนกัน ก็เป็นสองกำลังสามโอเค ส่วนด้วยสามลบด้วยสองกำลัง อันนี้เป็นกำลังห้าก็กลายเป็นกำลังหกไหม แทนศูนย์ก็จะเป็นศูนย์นะคะ อันนี้ก็กำลังหกใช่ไหมเพราะว่าอันนี้สองหนึ่งตัว อันนี้ยกกำลังห้าตัวก็กลายเป็นยกกำลังหก นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้สองตัวเนี้ยมันจะมีตัวประกอบร่วมก็คือสองกำลังหก ดึงสองกำลังหกออกมาเห็นไหมง่ายๆนะคะ สองกำลังหก วงเล็บตัวแรกพจน์แรก เฮ้ยพจน์แรกพจน์แรก พจน์แรกก็เป็นหนึ่งส่วนสามอันที่สองก็จะเป็นหนึ่งส่วนห้า ตามนี้ อันนี้ก็เป็นสองกำลังหก ไอ้เจ้าตัวเนี้ยลบกันนะ ก็คือเท่าไหร่สองส่วนสิบห้าถูกไหมคะ อินทิเกรตศูนย์สองพายนะคะ d เซตา ก็กลายเป็นเท่าไหร่สองกำลังเท่าไหร่คะ สองกำลังเจ็ดส่วนสิบห้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตานะคะ แทนค่าจากศูนย์ถึงสองพาย โอเคไหม เสร็จแล้วก็จะเป็นสองกำลังเจ็ด สองพาย หารด้วยสิบห้า กลายเป็นสองกำลังแปดเนี่ยสองกำลังแปดทำไมเป็นแบบนี้ สองกำลังแปดพายส่วนสิบห้าสองกำลังแปดได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ256ใช่ไหม โอ้ทำไมไปทางนี้เยอะแยะ มาทางนี้แล้วกัน ไม่เป็นไรมันจะจบละ256พายส่วนสิบห้า นะคะ สองกำลังเจ็ดได้128หรือว่าสองกำลังสี่คูณสองกำลังสี่สองกำลังสี่ก็เป็น16นะคะไอ้สองกำลังแปดเนี่ย มันก็คือสองกำลังสี่คูณกับสองกำลังสี่สองกำลังสี่ก็คือ16คูณ16 16คูณ16ได้256นะคะ โอเคก็จบแล้วข้อนี้นะคะ ง่ายๆนะ ก็ ตรงไหนที่มีไม่เข้าใจไหมเราก็ย้อนกลับไปดูนะคะ มันแบบนี้มันง่ายๆนะคะเราย้อนกลับไปดูก็ได้ว่าเอ๊ะตรงไหนไม่ได้ตรงไหนยังไงนะคะข้อนี้พิกัดทรงกระบอกนะคะง่ายๆโอเคครูก็จะขอหยุดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ